กี้พ่อเห็นช้างตัวใหญ่มากเลย ไปดูไหม ไปดูดิ มีลูกมันด้วยนะ ไป เร็ว เจอช้างยัง เจอช้างยัง ตัวเล็กเหรอไปดิ โหชีวาไปนู่นแล้ว นี่ไงพี่ช้างตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ไหนช้างตัวใหญ่ไหม โหชีวาขี่ช้างเลยเหรอ ชีวาไม่กลัวเหรอลูก
เพราะมันตัวเล็ก
ช้างตัวเล็กเหรอ
ไอตัวนู้นก็ตัวเล็ก
พี่ช้างนอนนิ่งเลย
เป็นหุ่นไง
อาลินมาขี่ช้างเร็ว มาจับช้างเร็ว ตัวนี้มีงาด้วย ตัวนี้มีงาด้วย ยืนนี่ยืนยืนหลังช้างนี่ ว้าวทำท่าตกใจดิ พี่ช้างหลังหลังละหลัง กลัวไหม มีช้างกี่ตัว แต่น้องนารินกลัวนะ นาริน มันดูช้างเปล่า มาเร็วดูช้างเร็ว เออ ขึ้นเลย ขึ้นไหม หอมช้างนี่หอมพี่ช้างเร็ว หอมพี่ช้าง
ฉี่พ่อมีฉี่แล้ว มีฉี่ ตัวไหนเดินหนูไม่กลัวตัวนี้
ไหนลอดท้องช้างดิ ลอดท้องช้างจะโชคดีนะ ใช่หรือเปล่านะ ลอดมา สองตัวเลย โอ้โหชีวาไม่กลัวช้างเลย นารินกลัวไหม ไม่กลัว
แต่มาดูตรงนี้ ไอ้ไม่กลัว ไม่กลัว
นารินไม่กลัว เฮ้ยจุ๊บช้างด้วยเหรอ
ใช่หนูชอบตัวนี้ได้หนูไปจุ๊บกัน
ตัวไหนตัวไหน โอ้โห ขึ้นขี้งวงอ่ะขี้งวงนี่ <laughs>
ตรงนี้เป็นเงากันนะ
มีนกด้วย โอ้ช้างตรงนี้งาตัวใหญ่มากดูดิ โอ้โห
เรือตรงนั้นอ่ะ
ไปเร็วไปเล่นสไลเดอร์กัน ชีวารอน้องด้วย ใส่ใหม่ได้ลูกใส่ใหม่ นาลินชีวาไปนู่นแล้ว ไปไหมไปหาพี่ชีวาไหมไปหาชีวาไหม ขึ้นไปหาชีวาไหม <laughs> สนุกไหมชีวา เข้าไปเลยเข้าลูกโลกไปเลย <laughs> เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นให้พ่อดูหน่อย อย่าบอกนะพี่ชีวาอยู่ไหน พี่ชีวาโดนช้างกินหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่หรอกพี่ชีวากำลังเล่นสไลเดอร์อยู่ ป่าฉันหนูไปเล่นสไลเดอร์ป่ะ ไปเร็ว
ออกกำลังกายอยู่
ออกกำลังกายอะไรอ่ะ